จำนวนผู้ป่วยยืนยันในไต้หวันยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องวันนี้ผู้ป่วยยืนยันเพิ่มใหม่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ รายทำลายสถิติรายวันสูงสุดในจำนวนนี้นครนิวไทเปทะลุหลักหมื่นมีจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รายรองลงมากรุงไทเป ห้าพันห้าร้อยสามสิบแปด รายส่วนผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ หกสิบเจ็ด รายและมีผู้เสียชีวิตเพิ่มใหม่อีก ห้า ราย สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปีนี้ทำให้มีผู้ป่วยอาการหนักสะสมกว่า สามร้อย รายแล้วผู้ป่วยอาการหนักและเสียชีวิตเพิ่มใหม่ส่วนใหญ่อายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปและมีโรคประจำตัวอีกทั้งเกินครึ่งล้วนไม่ได้รับการฉีดวัคซีน
已经超过一半的比例，百分之五十二，一半的死亡个案后是未接种疫苗，那大概将近七成，百分之六十九是未完整接种，也就是未接种或者是只接种一剂的个案。
ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันเผยว่าผู้สูงอายุฉีดวัคซีนเข็มที่สามเป็นการป้องกันที่สำคัญตอนนี้สถานการณ์ฉีดวัคซีนเข็มที่สามของผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปในแต่ละเมืองสูงสุดคือเหลียนเจียงเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จีหลงเทาหยวนรวมหกนครล้วนเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ฮวาเหลียนกับไถตงยังมีอัตราการฉีดวัคซีนต่ำคือไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีข่าวแพร่ออกมาว่าหากอัตราการฉีดวัคซีนเข็มที่สามครอบคลุม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเร็วที่สุดเดือนมิถุนายนอาจใช้การตรวจ เอ ที เค แทนการกักตัวเฉินซือจงยอมรับว่ามีแผนการดังกล่าวจริงๆนอกจากนี้จำนวนวันกักตัวของผู้เดินทางเข้าประเทศตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปจะลดลงเหลือ เจ็ดบวกเจ็ด คือกักตัวในที่พักอาศัย เจ็ด วันและเฝ้าสังเกตอาการด้วยตนเองอีก เจ็ด วัน สาม พฤษภาคมนครไถจงมีผู้ป่วยยืนยันเพิ่มใหม่รายวันทะลุหลักพันครั้งแรกส่งผลให้ประชาชนต้องการเข้ารับการตรวจ พี ซี อาร์ มากขึ้นดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงกำลังทางการแพทย์ไม่เพียงพอตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคมเป็นต้นไป หก โรงพยาบาลใหญ่จะเริ่มให้บริการ เอ ที เค บวกเข้าช่องทางด่วนเพียงประชาชนมีผลตรวจ เอ ที เค บวกให้นำบัตรประชาชนบัตรสุขภาพและผลตรวจ เอ ที เค ใส่ถุงซิปล็อกปิดสนิทมาโรงพยาบาลเข้ารับการตรวจ พี ซี อาร์ ซึ่งตั้งอยู่นอกอาคารและยังสามารถทำการลงทะเบียนเข้ารับการตรวจรักษาและรับยาได้พร้อมกันด้วย จุดตรวจคัดกรองที่เป่ยโถซื่อหลินเทคโนโลยีปาร์คของกรุงไทเปได้เริ่มใช้วิธีตรวจโควิด สิบเก้า แบบ Drive Thru ตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคมเป็นต้นไป ประชาชนที่มีผลตรวจ เอ ที เค เป็นบวกให้ขับขี่ยานพาหนะส่วนตัวหรือให้ญาติมิตรพามาตรวจที่จุดให้บริการ สามารถตรวจโควิดได้วันละ หนึ่งพันสองร้อย คน ส่วนผู้สัมผัสใกล้ชิดหลังกักตัวไปแล้ว หนึ่ง วัน ให้ดำเนินการตรวจ เอ ที เค ภายใน สาม วันจะได้ผลแม่นยำที่สุด ทั่วโลกมีความพยายามอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า แต่ผลวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์อังกฤษ The Lancet พบว่าจากการติดตามผู้ป่วยยืนยัน สองพันสามร้อย คนในอังกฤษที่ออกจากโรงพยาบาล มีเพียง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ฟื้นตัวเต็มที่หลังจาก ห้า เดือน และมีเพียง ยี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ฟื้นตัวเต็มที่หลังจาก หนึ่ง ปี และหลายคนมีอาการเหน็ดเหนื่อย ปวดกล้ามเนื้อ นอนหลับไม่สนิท เคลื่อนไหวช้าและหายใจลำบากเป็นต้น ซึ่งนี่เป็นผลจากอาการลองโควิดที่สร้างความลำบากให้แก่ชีวิต
In fact, that pain was so bad I actually couldn't move off the sofa because even trying to do the slightest thing, uh, I just I couldn't concentrate.
ไม่มีสมาธิจดจ่ออาการปวดทำให้นอนหลับยาก วารสาร The Lancet ชี้ว่าหลายประเทศมองข้ามอาการลองโควิดที่ส่งผลทำลายคุณภาพชีวิตของประชาชนและกระทบต่อเศรษฐกิจ ประชาชนในอังกฤษและอเมริกากว่าล้านคนยังไม่สามารถกลับเข้าไปทำงานได้ตามปกติ ตอนนี้อเมริกามีงานว่าง สิบล้านหกแสน อัตราที่หาคนมาทำงานไม่ได้ สถาบันบุ๊กกลิ้งคาดการณ์ว่าประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตำแหน่งงานว่างมีสาเหตุมาจากลองโควิด ส่วนที่อังกฤษมีผู้ป่วยลองโควิดคิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นว่าอาการป่วยส่งผลกระทบร้ายแรงต่อชีวิตประจำวัน ซึ่งหนึ่งในสี่ของธุรกิจที่มีตำแหน่งงานว่างเกิดจากสาเหตุนี้ องค์การอนามัยโลกเตือนในสัปดาห์นี้ว่าทั่วโลก ผ่อนปรนการ
As many countries reduce testing,
เฝ้าระวังมากเกินไป ขณะ ที่การแพร่ระบาดของโอไมครอนยังพุ่งขึ้น
W H O is receiving
โดยในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมาจำนวนการตรวจคัดกรองลดลง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีรายงานผู้เสียชีวิตในสัปดาห์ที่แล้วเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน ราย น้อยที่สุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้โลกไม่สามารถเข้าใจวิธีการแพร่กระจายและวิวัฒนาการของไวรัสได้ และยังไม่สามารถตรวจจับตัวแปรที่อาจเป็นอันตรายได้ จึงอยากขอให้ประเทศต่างๆดำเนินการเฝ้าระวังต่อไป เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม องค์กรผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนหรือ RSF ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ได้ประกาศผลการจัดอันดับดัชนีเสรีภาพสื่อมวลชนโลก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ โดย สาม อันดับแรกได้แก่นอร์เวย์ เดนมาร์ก และสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนไต้หวันขยับขึ้นจากอันดับที่ สี่สิบสาม ในปีที่แล้ว มาอยู่ที่อันดับ สามสิบแปด ในปีนี้ โดยนำญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ และกลับขึ้นมาครองอันดับที่หนึ่งของเอเชีย รายงานการสำรวจแสดงให้เห็นว่ามี ยี่สิบแปด ประเทศที่เสรีภาพของสื่อมวลชนย่ำแย่ลง ประเทศที่อยู่ในอันดับท้ายมีจีนอันดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตามมาด้วยเมียนมาที่หลังจากเกิดรัฐประหาร ก็ทำให้เสรีภาพสื่อถอยหลังไป สิบ ปี จนถึงตอนนี้ยังมีผู้สื่อข่าวอีกอย่างน้อย หกสิบ คนถูกจองจำ ขณะที่เกาหลีเหนือยังคงรั้งอันดับสุดท้ายของการจัดอันดับ